สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาตอนเย็นเลยนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าแล้วนะคะ หน้าบ้านนะคะร่มมากๆเลยค่ะแล้วก็เลยอยากจะมาตัดแต่งไม้พุ่มนะคะ ก็วันนี้นะคะจะเป็นงานค่อนข้างที่จะเบานะคะ จะเน้นเฉพาะไม้พุ่มนะคะ ที่สวนหน้าบ้านนะคะงั้นเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะตัดแต่งต้นไหนบ้างนะคะนี่ค่ะสวนหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะโซนด้านซ้ายนี่นะคะ เราเรียกว่าสวนหน้าบ้านนะคะ แล้วด้านขวาตรงนี้นะคะจะเป็นสวนรอบบ่อปลานะคะ ซึ่งตรงด้านเข้าหน้าบ้านเนี่ยนะคะ จะมีพุ่มไซกลูเซียนะคะสองต้นซึ่งไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเราตัดแต่งเฉพาะต้นนี้นะคะ แล้วต้นนี้ยังเข้าไม่ได้ เพราะว่ามีแตนอยู่บนต้นหลิวทองเนี่ยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาพยายาม <laughs> เข้าไปตัดแต่งพุ่มนี้ให้ได้นะคะ ก็คืออยากจะแต่งสองพุ่มนี้ให้เท่ากันนะคะ แล้วก็จะมีทำความสะอาดหน้าบ้านนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเอ่อเริ่มจะรกนะคะ แล้วก็มีเศษใบไม้ แล้วก็เป็นเศษดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วนี่ค่ะหน้าบ้าน เรามาถอนวัชพืชไว้เรียบร้อยแล้วนิดหน่อยนะคะ ในส่วนของฝั่งนี้นะคะ ส่วนหน้าบ้านที่จะตัดแต่งวันนี้นะคะ นอกจากต้นนี้นะคะจะมีพุ่มชาทองนะคะ แล้วก็ต้นแก้วนะคะ ที่แม่เขาอยากจะตัดแต่งนะคะ แล้วก็มีต้น หงฟู่นะคะ ที่เป็นต้นเป็นกลมๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีต้นคริสติน่าด้านหลังตรงโน้นเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะพยายามตัดต้นหลิวตรงนี้นะคะ และในนี้นะคะมีรังแตนนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ บินแตกออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เว้นตรงนี้ไว้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวโดนต่อย นี่ค่ะ ตัดแล้วก็ดูต่ำลงนะคะ แล้วก็เห็นกระถางแล้วนะคะ เรามีกระถางตรงนี้ด้วยนะคะ มันจะเป็นกระถางเดียวกันกับฝั่งโน้นเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาต้นฟ้าประดิษฐ์มาลงนะคะ ให้เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเคลียร์พุ่มก่อนนะคะ รังแตนมีทุกที่เลยค่ะ สวนหน้าบ้านค่ะ เสร็จแล้วค่ะหน้าบ้านนะคะ ดูโล่งตาขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ก็ตัดแต่งพุ่มสองพุ่มนี้นะคะ แล้วก็ต้นหงฟู่นะคะ มุมโน้นก็โล่งขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ฝั่งนี้เราก็ตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหาต้นฟ้าประดิษฐ์นะคะ มาลงกระถางเนี้ยนะคะ ตรงนี้ก็ตัดให้เห็นเสานะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝั่งทางโน้นเรายังไม่ได้ตัดนะคะ เพราะว่ามันเข้ายากนะคะ ต้องไปเข้าจากด้านหลังบ่อปลาค่ะ ตอนนี้ลมเริ่มมาแรงแล้วนะคะ เดี๋ยวพายุจะเข้านะคะ แล้วก็ใช้เครื่องเป่าลมนะคะ เป่าแบบพวกเศษฝุ่นนะคะ เพราะวันก่อนฝนตกหนักมากนะคะ แล้วก็แบบพัดดินมาแบบโดนถนนพวกนี้นะคะ เดี๋ยวคืนนี้น่าจะตกอีกนะคะ เราก็เลยยังไม่ล้างถนนนะคะ ต้นกุหลาบรบก็ดอกดกมากเลยนะคะ ต้นนี้นะคะเนี่ยมีช่อตรงนี้ค่ะ มีดอกตูมนะคะ ตรงนี้ก็ดอกตูมค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใกล้ๆดกมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ ช่อนี้ก็มีนิดนึงค่ะ เดินมาฝั่งนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรมาก ก็พยายามเคลียร์ร่องน้ำนะคะ เดี๋ยวฝนมาคืนนี้อีกเอ่อเดี๋ยวคงพัดเอ่อเศษใบไม้มาอีกเยอะนะคะ นี่ค่ะ ต้นโรบต้นนี้สวยมากๆเลยค่ะ มีหลายช่อเลยนะคะ เริ่มทยอยบาน เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆ ช่อนี้บานวันที่สามแล้วนะคะ แล้วข้างบนเพิ่งบานวันที่สองค่ะ เขาก็ค่อยๆทยอยบานนะคะ นี่ค่ะ ดอกตูมเยอะมาก ลมเริ่มมาแรงแล้วนะคะ ต้นนี้จะอยู่ใต้ชายหลังคานิดนึงนะคะ ก็คือจะไม่โดนฝนนะคะ ดอกก็เลยไม่ค่อยช้ำค่ะ ต้นคริสติน่าก็ตัดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็โล่งตาขึ้นเยอะเลยค่ะ ส่วนต้นเทียนหยดนะคะ เราเก็บไว้นะคะ เพราะว่าดอกเขากำลังสวยเลย เราก็เลยยังไม่ตัดนะคะ เสียดายเนี่ยค่ะ พอลมพัดไปมาก็ ปลิวแบบนี้ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เทียนหยดสีขาวนะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ได้ตัดแต่งพุ่มไม้นะคะ เบาๆนะคะ หน้าบ้านวันนี้นะคะเผื่อใครดูแล้วนะคะ อยากจะลุกขึ้นมาตัดแต่งต้นไม้ที่บ้านบ้างนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ